บ่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะพี่น้อง พ่อโจอุ๋งอิ๋งมีสิ่งนี้เหมือนกันทั้งพ่อและลูกค่ะพี่น้อง เป็นหยังจั่งบอกว่าพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งมีสิ่งเหมือนกันทั้งพ่อและลูก และถึงได้มาเจอกัน เพราะว่าไม่ด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจ แต่สวรรค์ก็ส่งพ่อลูกคู่นี้มาเจอกัน ที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเนี่ย มีสิ่งที่ตรงกันไม่กี่สิ่ง ก็ประมาณนี้พี่น้อง อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจมีวาจาสิทธิ์เหมือนกัน พูดอะไรแล้วเป็นจริงทุกอย่างทั้งพ่อและลูก มีหลักฐานยืนยัน ก็คือเรื่องราวในปัจจุบันที่เฮาได้เจอกับอุ๋งอิ๋งและก็พ่อโจนั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นเครื่องยืนยันว่าอุ๋งอิ๋งและพ่อโจมีสิ่งนี้เหมือนกัน มีปากศักดิ์สิทธิ์ มีวาจาสิทธิ์ พูดอะไรแล้วเป็นจริงทุกอย่าง ไปเริ่มที่บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งกันเลยพี่น้อง พ่อโจเคยบอกน้องอุ๋งอิ๋งในคลิปแรกที่ไปเจอน้องอุ๋งอิ๋งและไปหาน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ที่บ้าน บอสโจเหมือนส่องสอดพี่น้อง ส่องสอดแล้วรู้แล้วเห็นทุกอย่าง บอสโจบอกน้องอุ๋งอิ๋งว่า อีกไม่นาน น้องอุ๋งอิ๋งจะมีรถ มีบ้าน ถ้าไปอยู่กับบอสโจ ในคลิปแรกๆ ที่บอสโจเดินทางไปที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง และไปเห็นที่นอนของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นกระท่อมข้างคอกงัว บ่มีฝา ห้องน้ำกะต้องย่างไปเข้าพี่น้องไกลๆ บอสโจบอกว่า อีกไม่นานอุ๋งอิ๋งจะมีบ้านมีรถ บอสโจบอกว่าบ่รู้ดอกว่ามันสิมาจากทางใด มันจะมาจากตรงไหน แต่ที่รู้ๆ เหมือนมีสัมผัสพิเศษบอกว่าอุ๋งอิ๋งจะมีบ้านมีรถ และระยะเวลาผ่านมาไม่นานที่อุ๋งอิ๋งอยู่กับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในช่วงระยะเวลา 3 เดือนแรก อุ๋งอิ๋งก็ได้สร้างบ้านในราคาหลังละ 3 ล้านได้สำเร็จ โดยปิดค่าบ้านได้ในวันปิดฤดูกาล จ่ายค่าบ้านหมดเป็นบ้านเงินสด 3 ล้านกว่าบาท และต่อมาอุ๋งอิ๋งก็ได้ไปดาวน์รถตู้คันใหม่ เพื่อที่จะคืนรถตู้คันเก่าให้บอสโจไปใช้ในองค์กร นี่ล่ะพี่น้อง เป็นคำเว้าส่องสอด เป็นวาจาสิทธิ์ของบอสโจที่เหมือนกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง คือพูดแล้วเป็นจริงทุกอย่าง ณ ปัจจุบันเฮาก็ได้เห็นแล้วว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีบ้านมีรถจริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนอาจสิบ่ค่อยรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ไปออกรถเก๋งยาริสมาแล้วหนึ่งคัน โตโยต้ายาริสมาแล้วหนึ่งคันด้วยเงินสดเหมือนกัน สาวโบแบก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คือต่อมาก็เป็นคำพูดของน้องอิ๋งเหมือนกัน ที่น้องอิ๋งเคยพูดไว้ว่า หน้าแบ้ๆ นี่ล่ะ สิพาพ่อรวย สิพาพ่อดัง ณ ปัจจุบันเฮาก็เห็นแล้วว่า ปัจจุบันนี้บอสโจดังมาก ดังขึ้นเยอะมาก คนทั่วทั้งประเทศรู้จักบอสโจ ในนามหัวหน้าคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในนามผู้บริหารหัวใจเพชร และในฐานะพ่อบุญธรรมของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง บอสโจดังขึ้นเยอะมาก ด้วยวาจาสิทธิ์ของอุ๋งอิ๋งที่บอกว่า หน้าแบ้ๆ นี่ล่ะสิพาพ่อดัง วาจาสิทธิ์ของอุ๋งอิ๋งที่เหมือนกับบอสโจอีกอย่างหนึ่งก็คือ อุ๋งอิ๋งบอกว่าสิพาพ่อรวย และจับเงินพันล้าน มื้อนี้เฮาก็ได้เห็นแล้วว่า คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีงานจ้างเยอะมาก และอุ๋งอิ๋งทำให้คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮ็ดให้บอสโจรวยขึ้นเยอะมาก ปีนี้หมอลำเพชรบ้านแพงเนาะ ปรับรูปโฉมใหม่ ปรับเวทีใหม่ ปรับไฟใหม่ ปรับแสงสีเสียงใหม่ ปรับองค์กรใหม่ รับศิลปินเพิ่มมากขึ้น งานจ้างหาคิวยากมากยิ่งกว่าทองคำ ตอนนี้ผู้จัดพ่อจ้างก็รอถ้าจอบคิวหลุดจากคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ล่ะที่หล้าบอกว่าสิพาพ่อรวย สิพาพ่อดัง ในระยะเวลา 7 เดือน 8 เดือนที่อุ๋งอิ๋งอยู่กับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำให้เห็นแล้วว่าคำพูดของอุ๋งอิ๋งมันเป็นจริงทุกคำค่ะพี่น้อง ต่อมาเรื่องที่สองพ่อลูกมีเหมือนกันอีกก็คือ ล้วงไหพี่น้อง ล้วงไห ล้วงไหได้โชค อุ๋งอิ๋งกับบอสโจ ล้วงไหให้โชค ถูกสองงวดติดเหมือนกัน อุ๋งอิ๋งไปล้วงไหอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ ทำ FC แฟนคลับถูกหวยสองงวดติด ต่อมาบอสโจไปล้วงไหที่วัดหัวลำโพง ทำ FC แฟนคลับถูกหวยสองงวดติดเหมือนกัน นี่แหละที่บอกว่าสองสิ่งนี้ที่พ่อลูกเหมือนกันอีกก็คือ ให้โชคได้เหมือนกัน และทำ FC แฟนคลับถูกหวยแบบถล่มทลายมาแล้ว ทั้งพ่อและลูก นี่คือสิ่งที่บอสโจกับอุ๋งอิ๋งมีเหมือนกัน วาจาสิทธิ์บ่พอ มือศักดิ์สิทธิ์อีก ล้วงไหให้โชค FC แฟนคลับ ถูกสองงวดติดเหมือนกันทั้งพ่อและลูก ต่อมาก็คือบอสโจเนี่ย เพิ่นบ่เคยคิดไปเฟ้นหาใครมาเข้าวง บ่คิดไปเฟ้นหาศิลปิน หรือบ่คิดไปหาเด็กน้อยตามหมู่บ้านมาเข้าวง แต่เพิ่นใช้วิธีเปิดรับสมัคร และได้เจอกับน้องอิ๋งแบบบังเอิญ ได้เจอกับอุ๋งอิ๋ง และได้อุ๋งอิ๋งมาเข้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบบังเอิญ และบุญจัดสรรพี่น้อง บุญจัดสรรให้สองพ่อลูกได้มาพ้อกัน และอุ๋งอิ๋งกับบอสโจได้มาเจอกันแบบบังเอิญในการส่งคลิปมาออดิชั่น ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนก็รู้เนาะว่าถ้าอุ๋งอิ๋งไม่ได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งก็ไปออดิชั่นมาหลายวงมาก ไม่ว่าจะเป็นแสงทองฟินแลนด์ เสียงวิหค อุ๋งอิ๋งก็ไปออดิชั่น แต่มันมาประจวบเหมาะกับบอสโจ และอุ๋งอิ๋งได้มาขึ้นเวทีออดิชั่นสดวันนั้น ทำให้บอสโจกับอุ๋งอิ๋งได้มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นบังเอิญหรือตั้งใจ แต่เขาเอิ้นว่าบุญจัดสรรพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง แล้วก็สิ่งที่เหมือนกันอีกข้อหนึ่งก็คือ ความโปร่งโล่งเปล่งเลงปางลางพี่น้อง บอสโจอุ๋งอิ๋งมีความเป็นธรรมชาติที่เหมือนกัน อุ๋งอิ๋งก็สิเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูง บอสโจก็เป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูง คิดอะไรพูดอะไรทำอะไรพูดออกมาจากใจ คิดออกมาจากใจ ทำออกมาจากใจ ไม่เสแสร้งไม่แสดง บอสโจก็สิเป็นคนตรงๆ โผงผาง แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ อุ๋งอิ๋งก็จะเป็นคนตรงๆ แสดงออกด้วยความใสซื่อ และเต็มไปด้วยความจริงใจ ไม่เฟก ไม่สตรอเบอรี่ ไม่สตอแหล นั่นแหละสองสิ่งที่พ่อกับลูกมีคือกัน เนี่ยแหละค่ะ เป็นหลายๆ เรื่องราวที่บอกว่าสองพ่อลูกเนี้ยมีอะไรคล้ายๆ กัน หมดทุกอย่าง ก็คือไม่ว่าจะเป็นวาจาสิทธิ์ มือหมาน ให้โชคหมาน บุญจัดสรรให้มาพ้อกัน นี่แหละคือข้อที่อุ๋งอิ๋งกับบอสโจมีตรงกัน ส่องสอดคือกันทั้งคู่ค่ะพี่น้อง